อุ้ยฉันไม่ได้
เล่นอะไรดีอ่ะ คือกูก็เล่นเป็นแต่อูชางเนาะ จะต้องเปิดเสียงเกมก่อนแป๊บนึง
เล่นตัวนี้อ่ะคุณบอกหรือว่าเล่นเกสเอาไปออกน้ำ
อ่า
เอ้ยเขาเล่นเนี้ยก็ได้แหละ เกสเขาออกน้ำไม่ค่อย
แกเอา skin นี้มาจากไหน
เอ๊ะช่วงนี้ช่วงนี้เขาไม่ได้ถึงเลย
เฮ้ยเสียงน่ากลัวมากอ่ะมึง มันปรับเสียงในเกมยังไงอ๋อต้องไปปรับตั้งค่า กดละกันปะ
หรอ
วันนี้ขอเก็บแปด เองรู้ไหมว่าเขาอะเล่นแปดวีสองมาใช่ไหม เขาเล่นมาสองสามตาติดอะ เก็บแปดสามตาเลยนะแก แกจะมาทำให้สถิติฉันมันผิดพลาดไม่ได้นะเว้ย
อ๋อ อ๋อจ้า
ใช
ถ้าฉันไม่โยนถ้าฉันไม่โยนอีเตอร์เบ้าอะนะ
่เข้าใจไหม แกเล่นตัวที่ฉันรำคาญที่สุดบนโลกใบนี้เลยนะรู้ไหม มันคือตัวอะไรนะ
ทำไมอ่ะเอา
มันอันเนี้ยแก
คือ หรอ
ฉันขอปรับเสียงเกมก่อนมันดัง ตั้งค่าอยู่ไหน
เขาว่ากลางแมปน่าจะมีนะ
นี่นี่เออ
หูขึ้นแล้วเนี่ยเอาจริง
โอ้ยแกเดินเดินไปเดี๋ยวก็เจอ เฮ้ยฉันเจอ เฮ้ยนี่มัน นี่มันแมปอะไรเนี่ย
ๆยัง
อ๋อ ฉันเจอแพท เอ เอฟ เค เอ้ยไม่ A
อ๋อฉันเจอ แล้ว
ฉันเจอแพท ฉันเจอแพท เจอตัวจุกแต่เริ่มเลย ไม่ต้องเข้า ไม่ต้องข้าม โอ้ย ฮัลโหล กลับมา เขาเจอตัวฮืดนี่ นี่โดนไปหนึ่งดอก ฉันโดนหนึ่งดอกแล้วนะ
มันหายไปไหนแล้วอ่ะ
เอา ฉันจะรู้ไหมอ่ะจ๊ะ มันก็จุกที่เดิมเนาะ
อ๋อเจอละเจออีเกะอะอีเกะมันวาร์ปได้อ่ะ
หือ พี่นักดักไม้โนหนึ่งน้อง เดี๋ยวน้องจะได้รู้ พี่นักดักไม้โนหนึ่ง วิธีการเล่นอูช้างนะคะ
เออ
ดักหน้าดักหลังดักให้หมด
เออ
นี
มาดี่
โดนหนึ่งดอก
ว้ายล้มแล้วล้มพร้อมกันเลย
เก่งมากจ้า
แกฉันเอามันลงห้องวีดีกว่า ว้ายตื่นเต้นตื่นเต้นห้องวีเสียวเสียวเสียว
ฮะ
เอามาลงห้องวี ไม่เพื่อนไม่ต้องมาช่วย
เฮ้ย ฉันเจอทางนู้นหนึ่งอัตรา
อุ้ยแกมันล้ม นี่ อุ้ยสาวน้อย
เอาเด้อ ทำลายกล่องนี
ทำไรลูก ไม่เนียน
่ ฉันเป็นหันที่น่าปีมาก
ไม่เนียน ไม่เนียน
เล่นอุชาค่ะ ดักหน้า ปึ้ง ปึชหนึ่งดอก
แกเอา perk เห็นเห็นเห็นเซอร์มาเหรอใครเอามาวะไม่ใช่กูแน่นอน
ฉันเอา perk เห็นตอนฮิวมานะ ก็เห็นตลอด
ฉันเห็นฉันเจอสาวน้อยเนี่ย จะไล่สาวน้อยต่อ
ออกไปอีกกระเทย เทยหน้าเหม็นหน้าเทา จุดอุ้ยมันล็อก อืมดีนะไม่โดน
แก
มันจะเข้าวาร์ปอีเก๋แน่เลย
มันจะไปวับใหญ่
ใช่ มันจะเข้า มันเข้าวาร์ปใหญ่
แต่ว่าแต่ว่าฉันพัง
อ๋อโอเคไม่เข้า เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แกมันมาช่วยกันเนี่ยนางพัด
เออ รอฉันก่อนแป๊บนึง เยี่ยมเยี่ยม
เนี่ยนะ
แกพังวาร์ปใหญ่แล้วมันอันนี้เลย มันหายไปเลย
ฉันพังวับใหญ่เพราะมันจะเข้าวับใหญ่อะสิ
เยี่ยม เก่งมาก ไป แกอยู่ที่ไหน แกให้ฉันไปช่วยที่ไหน
โอ้ยมันอยู่ตรงไหนวะมันเห็นกูไล่อยู่เนี่ยกูอยู่กลางเนี่ย
กลางแมปมันตรงไหนวะ
มีบอกไม่ต้องมาซับเพื่อนเลยอีเหี้ย
งั้นมึงอันนี้ไปก่อนอ้ายเผลอกดกอดทอย อุ้ยขอโทษค่ะ พูดคำหยาบคาย โอ๊ย แกไอไอตัวนี้แหละที่ที่
มันมันขึ้นอย่างเงี้ยเดี๋ยวกูดักด้านล่างไล่ด้านบนสาวน้อยมันเกาะน้ำหอมอยู่อะมัน
ไม่มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว ฉันเกลียดอีนี่มากเลยอะ
เดี๋ยว ไปหรือว่ามึงจะเอาคนเดียว
ไม่มึงมาเลย มึงมาเลยสองตัวสองตัวไง
กูจะเอาสาวน้อย
ก็ลงมา เออเออไม่โดน
ไปด้านนู้นเลย
มึงดักมึงดักทางนู้นไปไปไประวังนะข้ามไม้สาวน้อยสาวน้อยลงมาแล้ว เองเองไปเอาตัวนั้นเดี๋ยวเขาเอาสาวน้อยเอง ฝากด้วย ดักหน้านะคะ วิธีการเล่นอูชางนะคะหนึ่งศูนย์หนึ่งดักหน้าเห็นไหม นี่หือ
ห้าเครื่องอุ้ยเร็วอยู่นะไม่ได้ไม่ได้ซื้อของเลยซื้อ
เรียบร้อย เฮ้ยอย่าไปอย่าไปเครียด อย่าไปคง อย่าไปเครียด อย่าไปคง อย่าไปเครียด
เสียแพทมันเจ็บแพทมันเจ็บ
เดี๋ยวก่อน อู้ชืดปืน แม่มาแล้วล
เด็กูไม่ดีเลยอะ
ก
โอ้ยโดนด้วย เดี๋ยวแพทแพทมันมีลักกี้อ่ะ
โอ้ยไม่โดน
มีปีเตอร์
ตัวขาวเนี่ยตีช้ามาก เดี๋ยวก่อนนะคือทึบ ปึ๊บ อยู่ไหนเฮ้ยจะปึ้ง นี่โดนไปหนึ่งดอก หนึ่งดอกก่อนนะ เก๋ เก
มึงจะไปช่วยเพื่อนเหรอ
๋
แรงนะ
กอดทองไม่มา เดี๋ยวกอดทองอีกรอบกอดทอง ปึ้ง โอ้ โอ้ยโอ้ยติดติด
ลูกที่สิบห้า
ติดติดติด โอ้ยไม่โดน
เจ็บเปียง แดงเลยที่ผี
เน็ตปิงเหรอ
เออ
อย่าพึ่งปิงเซ่อยู่อยู่บ้านเน็ตมาปิง
อะไร ร้อยอ่ะ
ไม่มีกอดทองว้าย รำคาญอีเก๋ หยุดเซ นางกระเทย นางกระเทยหน้าเทามันจูเก่งนะเนี่ย มึงกูจะมาเสียเวลากับอีเก๋ไม่ได้
ฉันจะเอานางแพทมีคนช่วยน้ำหอมแล้วนะ
แกช่วยฉันด้วย
กูไม่ได้ซ้ำคนเดิมนะ
แกช่วยฉันด้วยอีเก๋มันจูเก่งอ่ะ ดักหน้านะ
สู้ๆกูจะไป
นี่ไม่โดน เอ้าไม่โดน โอ้ย
เหลือสามเครื่องเนี่ยยังไม่ได้ปิวสักคนเลยพัด
อุ้ย เออฮะจริงเหรอ อีบ้า แรงมาก
ว้าย
เออโดนละ ไปไปไปอย่าไปเครียดอย่าไปคงอย่าไปเครียดใจเย็น เออกูจะไปดักเครื่องสั่นก่อนนะเราต้องไปดักเครื่องสั่นแล้ว นั่งลงไป
ไล่นักเต้นหญิงอยู่ นี่เลย
นักเต้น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 อยู่นี่
มันไปปั่นนะ
เฮ้ยไม่ใช่นักเต้น แม่งเล่นน้ำหอมกันจัง
มันไปซ้ำเครื่องนักเต้นอะอีเก๋อะเดี๋ยวกูไปพังของให้พังกล่องดนตรี
พัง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 
มึงเอาเก๋เลยเดี๋ยวกูพังกล่องดนตรีให้
อีตัวนี้โดนยังโดนละ เข้าไปเลยนายไปกลัวเพราะเรามีอะไร เรามีเกาะ
อีเก๋มันอยู่นี่
เอ้า มันวาร์ปกลับเหรอโอ้โห
มันอยู่นี่
อ้าวโอเคโดนละเยี่ยม
มึงหาไม่เจอหรอ
มึงเดี๋ยวก่อน
ไอ้นี่เดี๋ยวมึง เนี่ยรถรถไฟเกือบเกือบ
ตายละวายวายวาย
เห็นสาวน้อยแหละ อดีต
เดี๋ยวฉันดูเครื่องสั่นก่อนแป๊บนึง
มันขึ้นสาวน้อยนี้
เฮ้ยนี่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  อยู่นี่กันเต็มเลย
เออกูไล่สาวน้อยอยู่
เดี๋ยวกูเอาน้ำหอมก่อนละกันเพราะว่ามันเคยนั่งละ
กูจำไม่ได้ว่าอีสาวน้อยมันเคยนั่งไหม
สาวสาวน้อยเคยนั่งมาดูข้างบนก็ได้ ลองตีดู โอ้ยน้ำหอม เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นแบล็กก่อนนะ
ตรงนี้หน่อยสิหนู ไหนอันนี้ทั้งเออเอาเอาย้ายย้าย
เจอกู push นี่
เติมเลย
เอ้ยสาวน้อยจุกเก่งมากแพะโอ้ย
โอ้ยเครียดอ่ะอย่าไปคงอย่าไปเครียด <laughs>
ไอ้นี่สาวน้อยเหลืออีกเครื่อง
โอ้ยเหลือหนึ่งเครื่องอ้าวเชียวตา
สาวน้อย
เนื้อไม่โดนไม่โดนโดนไหมโดนโดนโดนเยี่ยม very good กูนักดักไม้โนหนึ่งนะเว้ยเผื่อมึงไม่รู้ แล้วทำไมกั้นหน้าต่างมันหายไปไวจังอะ เจอข้างหน้าอืม
เฮ้ยสาวน้อยมันจุกเก่งจังวะ
โดนกันให้หมด จุดไหมจุดไหมจุดไหมไม่จุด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 เออนี่ กูยังไม่ซื้อของเลยกูมีตังค์อยู่หมื่นเจ็ดโอ้ชิบหายละ ต้องไปดักก่อนนะ
มันจะไปช่วยเพื่อน
เมืองมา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 ตรงไอ้ทันไหม
น้ำหอม
นี่แหละนี่แหละ น้ำหอมไปไหน น้ำหอมไปไหนอะ
มันไปไหนแล้วมันมันว้ามันว้ามันว้า เราติดตามเนี่ย
โอ้
มันไปจุดแล้วฟาโลมันจุดฟาโลมันจุดมันอยู่ประตูนี้กันหมดเลย
โอเคโอเค เจอแพทเจอแพท
มึงมึงขึ้นไปมึงขึ้นไปฟาโลกูจะไปเฝ้าประตู
อ้าวเหรอกูกูมาเอาแพทนะตรงนี้
เออ เออมันอยู่ตรงนี้กันหมดเลยมันอยู่ประตูนี้มันอยู่ประตูนี้
มาเอาแพท น้ำหอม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  โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็น เออ
ประตูนี้ยังไม่มีคนเปิดนะ
โอ้ย
เฝ้าประตูนี้มึงเฝ้าประตูนู้นแล้วนะ
โอ้ชูอืมน้ำหอมโดนน้ำหอมโดนน้ำหอมไปละน้ำหอมบินน้ำหอมบิน ประตูฝั่งไหนประตูอีกฝั่งหนึ่งป้าที่มันเป็นฝั่งเอ่อที่ไม่ใช่ที่มึงอยู่อะ มึงจะเอาอะไรกับกูฮะอีแพทอีแพทมึงมานี่
เข้า ไม่ได้ซื้อของเลย
โอ้แคนอ้ายฮีวอ เจอกูดักหน้า ปึ้ง
ซื้อของก่อน มันอยู่ประตูนู้นกันแน่เลยประตูเขาไม่มีเลย
กูกูเจอกูเจอกูเจอ อีสาวน้อย อีสาวน้อยมันจะเปิดแน่นอน
มึงประตูกูไม่มีเลยนะ มันอยู่ประตูนู้นปะ
ไม่อยู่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 มันอยู่อีกประตูหนึ่งแน่ว้ายกูโดนยิง
แต่เราต้อง หนึ่ง
กูโดนยิงช่วยด้วย โอ้ยมึงมันอยู่ประตูนี้เยอะแยะเลยเยอะแยะทั้งหมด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 
กูบอกแล้วไง เดี๋ยวกูไปกูอยู่นี่
มึงช่วยกูด้วยสี่ตัวสี่ตัวสี่ตัวเลย สี่ตัวสี่ตัวมาเร็ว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 ลูก
มาแล้วเนี่ย
ไปไปไปล่าใครก่อนเอาเอาแพทขึ้นก่อนก็ได้แล้วแต่
กูได้
โอเคสองตัวแล้ว
กูได้
มึงเก๋เก๋
มึงเหลือเก๋ปะ
เก๋เก๋เก๋
มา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 
เก๋ เออเรียบร้อยเรียบร้อยเดี๋ยวกูเอาแพทก่อนแป๊บนึงเอาแพทเอาแพทเออเอาแพทเดี๋ยวไปเอาสาวน้อยก่อน
แล้วแล้วอีกสาวน้อย
เดี๋ยวเอาสาวน้อยต่อ ระวังเก๋นะเก๋กลับไปเอาเก๋ด้วยกลับไปเอาเก๋ กลับไปเอาเก๋ เยี่ยมโอ้โห
เย้
สุดยอดว่ะโคตรโหด เอ้ยพลิกชนะได้ไงวะเนี่ย สุดยอดสุดยอด เยี่ยมอีสมารุไวเวอร์อีสมารุ
แดงขึ้น แต่จอแดงหมดแล้วนะตอนเนี้ย
ไว โหดมากเว้ยเราทำได้ไงเนี่ย
เย้
งง
แต่ต้นเกมยากชิบหายเลย
ใช่ต้นเกมเราเยอะมากสุดยอดสุดยอดเยี่ยมเยี่ยม
เฮ้ยเราเราไม่ได้ซ้ำตัวเดิมอ่ะเราเอา เขาไม่ได้เฝ้าเก้าอี้อ่ะ
โหดโหดเขาก็ไม่เฝ้าเหมือนกัน ปกติก็ไม่ใช่เฝ้าอยู่แล้ว ไม่ได้ซื้อของเลยเนี่ย คือ เนาะ
เขาซื้อตอนท้ายเกมนะ เพราะว่าแล้วมันเป็นประตู
สวัสดีค่ะ กลับมาแล้ว เย้ โอ้ยหลังจากขึ้นมาไปคือ ไม่มีเวลาทำช่องเลยแล้วแบบล้างแบบร้างแบบร้างสุดๆนะคะแล้วก็ตอนนี้ปิดเทอมแล้ว เย้ กลับมาพร้อมคอนเทนต์แน่นอนนะคะ รอติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ